เคยไหม เหนื่อย แต่ก็ไม่รู้จะพักยังไง ใจล้า แต่ก็ยังฝืนยิ้มให้ทุกคน จนลืมไปว่า ตัวเราเองก็ต้องการความรักเหมือนกัน คอร์สขันทิเบตนี้เราไม่ได้แค่สอนการตีขันให้มีเสียงไพเราะ แต่เราจะพาคุณกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเองอีกครั้ง
เราได้สำรวจกายสำรวจใจเราแบบละเอียดขึ้น พอมันมาเริ่มจากดอกไม้ เริ่มจากการนั่งสมาธิอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนเรารู้สึก appreciate แบบจากใจแบบจริงๆ น่าจะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่เคยอยู่ คือเข้าใจมากขึ้นแหละ
มาเรียนรู้วิธีรักตัวเองผ่านเสียงที่สั่นสะเทือนถึงใจ ให้ขันทิเบตช่วยเยียวยา และให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เปิดรับรอบใหม่แล้ว รับจำนวนจำกัด ทักเพื่อจองที่นั่ง และเริ่มต้นเส้นทางแห่งการรักตัวเอง สมัครตอนนี้แถมฟรีขันทิเบตไปเลยค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ ที่ลาดพร้าว 71 ปากซอยนาคนิวาส 9 ค่ะ